สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็เดินทางมาที่ปราสาทบ้านจานนะคะท่านผู้ชมคะ ตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ได้ข่าวมาว่า ที่นี่เขากำลังมีการ มาไหว้แก้บนนะคะ ท่านผู้ชมคะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้โชคให้ลาภนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็เลยอยากจะมาตามตัวเด็ดๆไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ก็กำลังจัดเตรียมของเซ่นไหว้นะคะ ท่านผู้ชมคะ ปู่แสนคำนะคะ ท่านผู้ชมมา ทำพิธีในวันนี้นะคะ แอดก็ได้มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ก็วันนี้ชาวบ้านก็ มาหลายคนมากเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมคะเพื่อจะ มาขอโชคขอลาภต่องวดกับอาจารย์ปู่แสนคำนะคะ ท่านผู้ชม
ตัวค่ะปู่ได้สี่ตัว
ได้เลยสี่ตัวเลย
ไม่ใช่ คือ มี1 141
41
จ้ะ
อืม
แล้วก็03 05แล้วก็88เลขปู่มีแค่นี้ค่ะ
อืมเลขปู่มีแค่นี้เนาะ
จ้ะแต่ว่าวันที่ปู่มาเปิดอันนี้ของเจ้าแม่ตะเคียนน่ะมันได้803แต่วันที่จะออกจริงๆมันได้
ก็ป้าอีกคนที่เห็น 805ไง
805
จ้ะ
แต่ว่าเห็นป้ายวันนั้นแค่
ป้ายป่ะ
ใช่
805นะ 05
ใช่ค่ะ
805นะป้าอีกคนหนึ่ง
เห็นเขาเห็น805เยอะมากเลย
เออ
แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนค่ะ
ใส่ยังไงอ่ะ
เรียงให้สวยสิคะ
บอก
จ้ะ
โอ้ยจะเธอหนูเนื้อ
คือตัวนะบอก เห็นไหมป้าคนนั้นที่บอกเราบอกว่า805ยายสริเคย805ลูกรู้
นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะก็ ปู่แสนคำก็กำลังลูบแป้งจากแม่ตะเคียนนะคะ
จะไปกับใคร
นี่ไปกับพี่ปุ้ย
บอก
ไม่ใช่เลข 5มันจะมาอีกบ่วันนี้
เลขห้าอีกบอกปู่
อ๋อ
อืม
ปู่ว่าเลขห้าจะมาอีก
นี่อันนี้
ปู่ก็เห็นเลข 5ตัวหนึ่งแล้วนะคะท่านผู้ชม
ยังสวยเลย นะ
เป็นเลขห้าตัวหนึ่ง
นี่นะเป็น
อ๋อเดี๋ยวขยายเอา
นี่ อัน
ปู่บอกว่าเลข5จะมาอีก
นี้
เห็นแล้วหนึ่งตัวรอสักครู่นะคะ
ปู่เห็นเลข5แล้วนะคะท่านผู้ชม
5ไทย
ห้าปู่
โอ้ใช่ใช่5
หือ นี่
ใช่
ไทยเนาะพี่
เห็นไหมเนี่ย
ตัวไทย
เห็นไหม
อ๋อตัวใหญ่ด้วยเนาะ
ตกลงตัวไทยหรือตัวอาราบิกเนี่ยเมื่อกี้
คุณผู้ชมนะครับ
เออนี่ชัดมาก
ชัดมากปู่
เออดูเอา
5 เอว
เป็นห้าเลยถ้าจะเป็นห้าตัวกับอะไรปู่
อันนี้น่าจะเลข 3นะ
53
เลข 5 กับ
59
3
5นี่ชัดนะฝั่งนู้นมองเห็นไหมคะพี่วรพันธ์
ฝั่งนี้เนี่ยชัดนี่ดูตรงนี้แบบ
ต้องไปฝั่ง
ยิง
อ๋อ
นู้น
กันคือเลข 9
อืม
53
ครับ
แล้วนะ
ขออนุญาตนิดหนึ่งเนาะ
53ใช่ไหมปู่
เออมองเอา
เห็นตัวไหนคะปู่
อ๋อ
นี่
จุด 53
ปะอันปูแล้ว
5 อะไรเนาะ
เลย
เห็นไหมเนี่ย
ปูแล้วนะ
5 53
มองเห็นแค่เลข5
53
เดี๋ยว ไปกล้องจัดเอา53ซูมเอาก็ได้อ่ะ
เคย53
53อ่ะ
ปะกิบเออในอันคันรานะ
53 เหรอ
53
53เนาะ
อ๋อปู่ก็ได้แล้วนะคะท่านผู้ชมมองเห็น 53นะคะงวดนี้นะคะ
53 5
ปู่เห็นตัวไหนคะปู่
ฮะ
เห็นตัวไหนคะ
เออที่เห็นก็53
53ใช่ไหมคะอ๋อ
53
53เลขสวยนะผม
เออเลขสวยอยู่
ค่ะอ๋อ
แม่ช่วยอาจารย์ถวาย
ฮะ จ้า สาธุ
จ้าสา
อืม
ดูแสนคำ
ทำบุญด้วย
เอาเราเลขเราเบอร์รางวัลที่
จ้า
1
จ้าสาธุไอ้ตรงมันเต้
อืม เขามีโชคมีลาภ เขาก็ทำบุญมาก็ให้ปู่เป็นตัวแทน
อ๋อ
นะเอามาแก้บนวันนี้
อ๋อ ทำพิธีแก้บนใช่ไหมคะปู่
เออทำพิธีแก้บน คนถูกรางวัลใหญ่เยอะ
อ๋อ
ที่ผ่านมา
อืมแต่ก็เขาไม่ ได้
ไม่ได้บอก
ออกตัว
ไม่ได้บอกตัวไม่ได้ออกตัว
อ๋อ
คืออันนี้ก็มาทำเงียบๆ
เงียบมากเลยนะคะวันนี้
<laughs> เออเงียบมากเลย
เยี่ยมมากเลย
แอดเห็นกับในเฟซค่ะปู่ก็เลยตามมาค่ะ
อืม อืม เออเฟซใคร
ก็เห็นหลานมันส่งให้ค่ะ
อืม ก็เลยตามมา
จ้าเลยตามมาค่ะอยากได้โชคกับปู่ค่ะ
อืม เออได้โชคไหมล่ะงวดที่แล้ว
ก็ได้150 บาทค่ะปู่จ้า
เออดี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 เออให้ได้ทุกคน
ได้คนละนิดคนละหน่อย
เออ
เล่าหน่อยเล่า
ได้
ก็
<laughs>
ที่มีดวงแล้ว
เล่าหน่อย
ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้คนละร้อยคนละ
อ๋อจ้า ก็
ดูจากเฟซใช่ไหมคะ
คะ
ร้อยคนละพัน
ไม่คือได้โชคจากที่ว่าพระโทรมาบอกค่ะ
เยอะอยู่ อืม อืม
ค่ะพระโทรมาบอกอยู่ที่ กันทรลมแต่ไม่เคยรู้จักพระมาก่อนนะ
โอ้
อยู่ๆก็พระโทรมาบอก950
950
ค่ะก็เลยได้โชคจ้ะ งวดนี้ก็จะ
150 บาท
ค่ะ
พี่อยู่บ้านไหนคะ
อยู่บ้านขยองค่ะ
วันนี้จะ
ช่องละออง channel ค่ะพี่
ละออง Channel
ค่ะ อ๋อจ้ะ เดี๋ยวจะทำบุญกับปู่ด้วย
วันนี้หลายช่องเลยมาเยอะเลยวันนี้
ค่ะ
เอาให้ แม่ตะเคียนดังเด้อ
เอาให้แม่นๆนะปู่เนาะ
งวดนี้เจ้ามือจะรับไหมเนี่ย
รับ
ไม่รู้
<laughs>
เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องให้ปูชัดเลย
เป็นไงช่องนาน
อาปูเดี๋ยวหนูจะร่วมทำบุญด้วยค่ะสาธุช่องละออง channel ค่ะจะมาร่วมบุญด้วยค่ะขอ
เออเอา สาธุสาธุเออ ช่องอะไรนะละออง channel
ช่องละออง channel ค่ะปู่
ฮะ
มาขอโชคกับปู่ค่ะ
มิว channel
จ้าสาธุ
ทางนี้ก็
ขุมทรัพย์พญานาค
คุมทรัพย์พญานาค
จ้า
อืม
มาขอโชคขอลาภกับปู่ไปฝาก FC เนาะ
อืม
งวดก่อนปู่ก็มาการเนาะ
ชดทานสงกรานต์ต่อ เพราะว่างานมันเยอะงานมันเยอะก็ต้อง
ลูกรู้แน่
เลื่อนไปเรื่อยๆไป
บันเกยละคุณใจลูกรู้
เอา
สมเมียสมพล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วันนี้ให้น้องนีเตรา
เรา 300คูณ300เลยคนนี้ ใบรวยเราใบรวย
สาธุ
ลงดาทีมทีนี้
เอ๊ะกี่บ้าน
เอาขนาด
กรุบงวดบนตะมุกิริโจ
วันงวด ทุกงวดไหมเนี่ย
ถูกทุกงวดค่ะ
อ๋อ
หนอ
បានគ្រប់ងวด ខ្ញុំกินวัด
สิเอก
สิ
งวดไหนหนอ
ชาเลย
เอกบ้านกรุบงวด
อ๋อ
ทุกงวดค่ะ
เดี๋ยวผมก็เป็นศิษย์เอกเหมือนกันแหละ
หน้าบ้านเนี่ย
ว่าจะอยู่แถวอุดรไกล
ไปหากินอะไรไกลแท้อุดร
เนาะ
อ๋อแบบ
อยู่แต่ในบ้านเราก็ได้กินแล้ว
อยู่แต่สังขะก็เหลือเฟือแล้ว
ถูกเยอะไหมคะพี่
ก็พอตาบ้านให้บ้อง
งวดที่ผ่านมา อ๋อพอตะ
จ้ะ
FC อยู่เยอะแถว
บาน ทุกงวดเลยใช่ไหม
หลายที่เนาะ
จ้ะยังบ้าง
โอ้โห ได้เลขจากปู่ใช่ไหมคะพี่หรือว่า
จ้า
อ๋อ คือเป็นคน
ก็ส่วนมากอย่างก็โนเบียดลูกครูใจ
อ๋อจะอ๋อตามติดปู่ใช่ไหมคะ
จ้า
เพียงแต่
อย่างกับมัน
สิทธิเอก
ศิษย์เอกของปู่
สิทธิเอก
มาส่งงาน
อ๋อ
นี่งานนี่เกียรติตั้งแต่พฤกษ์ให้
อยู่
อ๋อ
ชา
จ้ะเอ้ยมันจือนี่เทียหน่อยแน่เอา
จ้า
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็
ฮะ ขอบนล่างเลยค่ะงวดหน้า
อ้อยโมรับยั่ว
ชัก
นะคะ
เครื่องถวายบูเจียทั้งไงแน่
ดาว
ท่านใดที่ติดทาง
สาธุสาธุสักเคตืบอัญเชิญเทวดาเอ็นพรหมเนาจกามา
Facebook น้องนีนะคะ แต่น้องนีก็จะลงให้ทุกวันหวยออก
เจียดำสวรรค์สอารมณ์จโมอ้อยปัวกาเมน้อยเนาจันกามภพจรูเพ
ถ้าให้ซื้อก่อนก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า ปู่ก็จะให้
ประสับเนากนองจันตูเนากนองรูภพสงยสงบสมกูจโมอ้อยปวดอ้อยโชคกงขยมเจียกริติชารดเต
ส่วนมากก็จะซื้อใต้ดินกันนะคะ น้องนีก็ยังเล่นใต้ดินนะ
ตือเปรียเรียซาเปียกลบเวเลียตตึงบังโบดโอดเฮวกิรีเนากนองกุเฮียจอมโมอ้อยเจจันตะลิเควิมาเน เนกนองอากาเมียนเก
นี่นะคะท่านผู้ชมคะก็ปู่
ก็วันนี้
ทไลมน
แสนคำ
ก็ได้รับเกียรติจาก
ทเวียเมีย
ก็
พี่จิตรากล้องศิลป์นะ
ปพฤกจังยุบจัง
กำลังจุดธูป
คะ
ทงไงจอโม
มาร่วม
เสี่ยงทายกับ
อ้อยเจปัวทไล
ในวันที่ปู่
เจ้าแม่นะคะท่านผู้
ดอลขยมทีเพ
เกิดเจ้าแม่วันที่
ชม
รัตเทจกาเม
29 เมษายนพี่จิตรากล้อง ศิษย์ก็มาด้วย
จำปุเทวดา នៅស្រុកតូចធំ នៅកែវเมืองหลวง ดอยដោះកោះគុំ អង្គួរតូចធំ មកជុំទាំងអស់ តរុវនខានេ នៅព្រៃព្រឹក្សា ឈើព្រៃវិលគល់ នៅតាមគល់តូចធំ តាមព្រំចន្លោះទិសសាសពគ្រប់ហេវទុំហិខេតេ នៅក្នុងស្រុកស្រែមានតែថ្ងៃយប់ នៅទឹករឹកមកឲ្យឈប់ប្រដាប់ទាំងថ្ងៃទាំងយប់ បៅពលបំរើភូមិមាប្រកាសដែលនៅស្ថិតគ្រប់ទិសនានា នៅរោងតសាលព្រះភូមិចៅទីទាំងក្រុងបាលី ក្រងជ្រាបបនខ្ញុំចយន្ទុទេវា អស់ទាំងទេវតា ឲ្យមកប្រជុំមកឲ្យយោគយល់ពួតតិចប្រជុំ សុខអស់ទាំងខ្ញុំមនុស្សសត្វផង ចលថលវេសមេ ខ្ញុំសូមអញ្ជើញទេវតាដែលនៅសន្ធិដ្ឋនៅឯង នៅអូរស្ទឹងត្រពាំងបឹងខ្លងទឹកតូចធំផង នៅព្រៃព្រឹក្សា នៅស្មើមិនស្មើ ទាបខ្ពស់ជាងគ្នា យក្ខខន្ធពនាខា យក្សាគុនទឿន គរុកនាខា ព្រាគ្រុឌនៅណា ព្រានាគនៅក្រិន ចុះមកជួយកំចាត់បំបាត់មារពឿនវេលេងគុតិលឿនវិនាសចេញទៅ ទិដ្ឋន្តា អស់ទាំងទេវតាឲ្យឆាប់មកកំនៅមកជួយកំចាត់បំបាត់សត្វសត្រូវគ្រប់ច្រកដងផ្លូវកម្មវេតវេនបាន សន្តិកេយ៉ាងមុនិវរវាចនំគ្រប់ ដែលបានបណន់បានទុកឲ្យគេមានโชคមានលាភ កូនចៅទាំងអស់ទាំងឡាយក៏បានទិញផ្លែឈើទិញអីមកថ្វាយ ក៏ឲ្យម៉ែមករាប់ទទួលយកផង ថ្ងៃនេះ បើទឹកបើនំជុំ ឲ្យបានโชคបានលាភទៀតเด้อ
เฉพาะยายนี่ต้องบานจังกี้ ตี ตี
นี่นะคะท่านผู้ชม ปู่ก็โปรยทานนะคะท่านผู้ชมคะ โอ้ ปู่โปรยทาน <laughs> เนี่ยนะคะท่านผู้ชม ปู่ก็กำลังโปรยทานนะคะ
ในใบบัว
โอ้ ได้คนเดียว
ในใบบัวไปไหน
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมปู่ก็เขียนตัวเลขให้แล้วกับ ลูกมะพร้าวเซ่นไหว้นะคะท่านผู้ชม
ตอนนี้ปู่ ให้เลขแล้วนะคะ
ปู่ให้ตัวเลขแล้วค่ะท่านผู้ชม
ให้ดูใกล้ๆส่องให้ใกล้ๆนะคะ ใครที่ติดตามน้องเมย์ ก็จะ ให้ดีที่สุด เขียนเลขนี้ให้ไป
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขจากธูปเสี่ยงทายของปู่แสนคำนะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ จากลูกมะพร้าวก็173นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูชัดๆอีกรอบนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขที่ปู่เขียนให้นะคะคุณพี่ขอส่องตัวเลขหน่อยค่ะ ตัวไหนเนาะ172ใช่ไหมคะ
แล้วแต่
อ๋อ นี่นะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้ปู่แสนคำก็เขียนตัวเลขให้นะคะ172นะ172นะคะท่านผู้ชมโอ้ไม่ใช่172ค่ะ132ไหมอ่ะนะพี่หนึ่งอะไรเนี่ย17หรือว่า132เนาะ
เออ32ก็ได้73ก็ได้
อ๋อ 173หรือไม่ก็
เออ เออ 73นี่
132นะคะท่านผู้ชมคะปู่ก็บอกแอดมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จากธูปเสี่ยงทายนะคะ เดี๋ยวแอด ธูปเสี่ยงทายเดี๋ยวแอดจะเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ธูปเสี่ยงทายก็673นะคะท่านผู้ชมคะ
ใกล้เคียงกันนะ
ปู่ก็เป็นคนทำพิธีจุดธูปขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนนะคะท่านผู้ชมจากธูปเสี่ยงทายได้173นะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะเพราะว่า เจ้าแม่ก็ให้โชคมาแล้วงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมคะถ้า
เออน้องจับ
เรามีบุญวาสนาพอก็คงจะโชคดีร่วมกันนะคะ673นะคะแล้วก็ ที่ปู่เขียนให้นะคะ 132 หรือไม่ก็ 172 นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ซื้อ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วก็ให้ FC ทางบ้านตัดเล่นด้วยนะคะ เพราะว่างวดก่อนก็เข้า 05 นะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้อาจจะ 3 ตัวแตกก็เป็นได้นะคะ ค่ะ แอดก็ขอให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ
ถูกแล้วอย่าลืมมาทำบุญด้วยนะคะ
ค่ะ ไม่ลืมค่ะ
នឹងត្រួតខ្វាងទឹកមើល នឹងបានស្រង់ទឹក លាងមុខលាង